ขายยังไงให้สินค้าไม่ซ้ำกับคนอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าหลายๆ คนมีคำถามแบบนี้อยู่นะคะ มาติดตามคลิปนี้เลยนะคะ
Can you guarantee the sun's authenticity? Maybe I should believe.
สำหรับหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาว่าครูเชอรี่จะทำยังไงดี
On
ให้เราสามารถที่จะมีสินค้าไม่ซ้ำกับคนอื่นนะคะ เราจะได้ทำการตลาดง่ายขึ้น เราจะได้ไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นค่ะ ครูเชอรี่อยากจะบอกว่าคุณถามคำถามที่ผิดค่ะคำถามของคุณที่คุณควรที่จะถามก็คือว่าฉันจะขายสินค้ายังไงให้ขายดีนะคะ เพราะว่าไม่ว่าวันนี้คุณเป็นผู้บุกเบิกที่จะขายสินค้าเจ้าแรกในท้องตลาด หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณนะคะไปขายสินค้าที่เป็นกระแสหรือว่าสินค้าที่ขายดีอยู่แล้ว แล้วคุณก็ไปขายซึ่งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าคุณจะต้องมีคู่แข่งในตลาดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าหรือว่าเรื่องคอนเทนต์นะคะ คุณก็จะต้องมีคอนเทนต์ที่คล้ายกับคนอื่น หรือว่าอาจจะเหมือนกับคนอื่นไปเลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็คนอื่นก็อาจจะมีคอนเทนต์ที่เหมือนกับคุณนะคะ เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ในยุคนี้ที่เราจะมีอะไรที่คล้ายกับคนอื่น หรือว่าซ้ำกับคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณมีสินค้าแล้ว แล้วคุณจะต้องคิดค่ะ ว่าฉันจะทำยังไงดีให้สินค้าของฉันขายดีค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องทำ ก็คือคุณนะคะจะต้องคิดว่าคุณจะแตกต่างจากคนอื่นยังไง อะไรบ้างที่จะทำให้สินค้าของคุณโดดเด่นขึ้นมา ยกตัวอย่างนะคะ ชานมไข่มุกค่ะ มีหลากหลายเจ้ามากในท้องตลาดนะคะ แล้วชานมไข่มุกแต่ละเจ้าเขามีความแตกต่างยังไงนะคะแพคเกจจิ้งเขาแตกต่างไหม หรือว่า รสชาติเขาแตกต่างไหมนะคะ หรือว่าไข่มุกของเขาเป็นไข่มุกพิเศษที่ทำจากบุกนะคะ คุณก็ไปสร้างความแตกต่างให้กับตัวสินค้าของคุณค่ะ และอย่างที่สองนะคะ ก็คือประสบการณ์ของลูกค้าค่ะ คุณจะให้ประสบการณ์อะไรบ้างกับลูกค้าของคุณ อย่างเช่น ลูกค้าจะได้ประสบการณ์ที่ดีจากการบริการของคุณ หรือว่าลูกค้าเขาเข้ามาดูเพจของคุณแล้ว เขากำลังซื้อกับคนที่มืออาชีพ ที่จะสามารถให้สินค้าที่ดีที่สุดให้กับเขาจริงๆ แล้วก็ประสบการณ์ของเขาที่เขามาดูเพจของคุณ คุณกำลังช่วยเขาแก้ปัญหา เขารู้และเขามั่นใจว่าสินค้าที่คุณกำลังนำเสนอเขาหรือกำลังขายเขาอยู่นั่น เป็นสินค้าที่จะสามารถตอบโจทย์ปัญหาของเขา แก้ปัญหาของเขาได้ทันทีนะคะ นี่คือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่คุณจะต้องไปทำการบ้าน แล้วก็ไปศึกษานะคะว่าอะไรบ้างที่จะทำให้ลูกค้าเข้ามาในหน้าเพจของคุณ แล้วมีประสบการณ์ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วข้อที่ 3 ค่ะ ก็คือ คุณจะต้องเอาหน้าตัวเอง หน้าสวยๆ หล่อๆ ของตัวเองนะคะ ออกกล้องเพื่อที่จะการันตีสินค้าของคุณค่ะ เขาจะได้รู้ด้วยค่ะว่าผู้ขายคือใคร แล้วผู้ขายนะมีประสบการณ์ยังไงกับสินค้าตัวนี้ แล้วมันช่วยผู้ขายก็คือตัวคุณนะคะ ช่วยคุณยังไงให้เกิดผลลัพธ์เร็วขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องออกมานะคะ อัดคลิปแล้วก็ไลฟ์ค่ะ การไลฟ์นะคะจะทำให้คุณนะคะเหนือกว่าคู่แข่งของคุณแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะ คุณชอบก็ฝากนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนๆ ที่กำลังมองหาเคล็ดลับในการขายดี แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจนี้ครูเชอรี่ Online Marketing ตัวจริงการตลาดออนไลน์ ที่ปั้นคุณให้สวยปังรวยนะคะ บนออนไลน์ผ่านการไลฟ์สดค่ะ ในนี้นะคะครูเชอรี่ก็มีไลฟ์สดอาทิตย์ละ 3 วันนะคะ จันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นค่ะ จะสอนคุณวิธีการไลฟ์สดต่างๆ นานา แล้วก็สอนวิธีการทำการตลาดบนโซเชียลมีเดียนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามตอนนี้ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย